ธนากาโมละเททนังอัธิกาเยกาย,ยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอระหังสุขตโตนะโมะพุทธายะชยยาสนากาตาโพธาเชตวามารัง My day and Na sekunnak karoa pornoa, angolimaro ja upalinanta se va Yeah. แตนชะสาว อแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิ omi, ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโโหมิ omi, ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ omi, ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอพยาปัชโชโหมิ omi, ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะนีโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแพรเมตตาให้สรรพสัตว์สัพเทสกาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขีอัตานางปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบนนุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยตาตีนางโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบนนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมขรุป,ปัชชาย,ยาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุขรุป,ปัชชาย,ยาจริยา S 1> <S 1> ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิ ι, ทังสัพพเทวตานังโหตุสุกิตาหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิ ι, ทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพะเวรีนางโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพัสัตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินคำอธิษฐานอโหสิกรรมข้าพเจ้าขออโหสิกกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิน้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาขนาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทิน